สวัสดีค่ะ พบกับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เดี๋ยววันนี้เรียนเกี่ยวกับตัวหารร่วมและตัวหารร่วมมากกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย อ่า ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนท่องสูตรคูณก่อนค่ะ วันนี้คุณครูขอแค่แม่เก้าแม่เดียวนะคะ แต่ว่าให้นักเรียนท่องกลับหลังเป็นยังไง ก็คือเหมือน เก้าสิบสอง เป็น หนึ่งร้อยแปด เก้าสิบเอ็ด เป็น เก้าสิบเก้า เก้าสิบ เป็น เก้าสิบ เก้าสิบเก้า แปดสิบเอ็ด แบบนี้ค่ะอ่าลองดูนะคะ ลองท่องกันดูแล้วก็เอาตารางนะคะ ตารางเคาะของเราขึ้นมาเคาะด้วยอ่าลองฝึกกันดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่ากับการท่องจากข้างหลังไปข้างหน้า เดี๋ยวลองดูค่ะ ต่อไปการคิดเลขเร็ววันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ โจทย์ของครูคือเลขหกเลขห้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขสามคำตอบของคุณครูคือสิบเก้านะคะ เดี๋ยวนักเรียนหยุดหน้านี้ก่อนแล้วก็ให้ไปลองทดกันดูว่าได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วค่อยมากดเล่นเพื่อดูเฉลยของคุณครูกันค่ะ ว่าคุณครูจะได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปดูเฉลยกันเลยค่ะ อ่ามาเฉลยของคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูเริ่มจากเอา ห้ากับหนึ่งก่อน ใช้ห้ากับหนึ่งก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะกติกาของเราก็คือตัวเลขทั้งหมด สี่ตัวเนี่ยใช้ได้ตัวละหนึ่งครั้ง แล้วก็ ต้องใช้ให้ครบทุกตัวนะคะเอ่ออาจจะใช้ยกกำลัง square root อะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะอ่าวันนี้ครูใช้ห้ากับหนึ่งก่อน ห้า ลบด้วยหนึ่งคำตอบของคุณครูคือสี่นะคะ ตัวต่อไปที่คุณครูจะใช้ก็คือสามอ่าคุณครูใช้สามเอาคำตอบจากสี่ตัวเดิมนะคะ สี่คูณ สามเท่ากับ สิบสองเอาคำตอบนะคะจากสิบสองเมื่อกี้มาบวกกับหก ได้คำตอบคือสิบแปดอ่าวันนี้คุณครูได้คำตอบไม่พอดีนะคะไม่ไม่พอดีกับโจทย์นะก็คือได้คำตอบที่ใกล้เคียงก็คือสิบแปดมีใครที่คิดได้สิบเก้าพอดีไหมเอ่ยมีไหมอ่าเก่งมากเลยนะคะหรือใครอาจจะได้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดหรือใครอาจจะได้แค่สักสิบหก สิบเจ็ดหรือสิบแปดเท่าครูก็ได้นะคะแล้วแต่แต่เราก็คือฝึกกันบ่อยๆเนาะเราจะได้ใช้ความรู้เรื่องการบวกการลบการคูณการหารแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ครูอยากย้ำก็คือวิธีการเขียนคำตอบนักเรียนเขียนมาแนวตั้งแบบนี้เลยก็ได้นะคะหรือใครที่เขียนเป็นแนวนอนนะมีคนที่เขียนเป็นแนวนอนมา ก็คือพยายามใส่วงเล็บนะคะเหมือนอันเนี้ยห้า ลบด้วยหนึ่งก็คือใส่วงเล็บให้มันก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อยคูณกับ สาม ใช่ไหมอ่าคูณกับสามเสร็จแล้วค่อยมาบวกกับหกก็คือพยายามใส่วงเล็บอ่ะลูกใส่วงเล็บทุกขั้นตอน แบบเนี้ยเท่ากับ สิบแปดแบบนี้นะคะเอ่อพยายามใส่วงเล็บห้าลบด้วยหนึ่งได้สี่จากนั้นเอาสี่ไปคูณสามได้สิบสองก็คือใส่วงเล็บอ่าแล้วก็บวกด้วยหกเท่ากับสิบแปดได้คำตอบเนี่ยใครจะเขียนมาบรรทัดเดียวแบบนี้ก็ได้ไม่ได้ว่านะคะแต่ก็คือใส่วงเล็บมาให้มัน ให้มันเป็นขั้นตอนว่าเราทำขั้นตอนไหนก่อนนะคะไม่ใช่ว่านึกจะเขียนก็เขียนมาเลยนะอันนี้คุณครูย้ำอีกครั้งหนึ่งหรือใครที่จะทำแนวตั้งก็คือเขียนมาเลยเขียนตามวิธีคิดของน้องมาเลยแบบไหนก็ได้นะคะโอเคฝึกกันบ่อยๆเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปค่ะ อ่าข้อนี้นะคะข้อนี้คิดเองคุณครูไม่เฉลยนะคะให้หนูไปคิดเองนะลูกนะมีเลขสี่เลขหกเลขห้าเลขเจ็ดแล้วก็คำตอบคือยี่สิบสองอันนี้คือการบ้านหนึ่งข้อของเราเนาะอ่าถัดไปเลย อ่าวันนี้ขึ้นเรื่องที่สามแล้วนะคะเป็นเรื่องของตัวหารร่วมมากค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง อ่าก่อนจะเรียนเรื่องตัวหารร่วมมากเดี๋ยวเรามาดูเรื่องตัวหารร่วมก่อนก่อนที่จะไปตัวหารร่วมมากเอาผ่านตัวนี้มาก่อนผ่านเรื่องตัวหารร่วมก่อนนะคะว่าเป็นยังไงอ่ะเขาบอกว่าจำนวนนับจำนวนนับที่หารจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปลงตัวก็คือการหารลงตัวไม่เหลือเศษเราเรียนมาแล้วนะคะเรียกว่าตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมเขาบอกว่าพิจารณาจำนวนนับที่หารที่หารสิบสองแล้วก็สิบแปดลงตัวหมายความว่าไงตัวที่เอามาหารสิบสองและสิบแปดลงตัวก็คือตัวประกอบนะคะตัวประกอบของสิบสองและก็ตัวประกอบของสิบแปดที่เราเคยเรียนมาแล้วมีอะไรบ้างที่มาหารสิบสองลงตัวอ่ะคุณครูเน้นย้ำว่าให้เราไปดู ทบทวนทบทวนใน Ep สอง ช่วงต้นคลิปอ่ะลูกอ่ะไปดูนะคะวิธีการหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับคุณครูเคยทบทวนไว้ให้แล้วนะคะอ่ะมาดูก็คือครูแทรกเทคนิคไปให้แล้วบ้างอ่ะมาดูนะคะก็คือหนึ่ง ก็จะคู่กับสิบสองใช่ไหมลูกคุณครูบอกว่าให้เราหาเป็นคู่ไปเลยมันจะมีคู่ของมันอยู่ครูเคยพูดไว้แล้วนะคะ อ่ะตัวถัดไปก็คือเลขสอง สองจะเป็นตัวประกอบของจำนวนนับทุกจำนวนที่เป็นจำนวนคู่แล้วก็มันก็จะมีคู่ของมันสองอะไรได้สิบสอง สอง หก สิบสองเนี่ยมันก็จะคู่ของมัน ถัดจากเลขสองก็คือเลขสาม สามอะไรได้สิบสอง สาม สี่ สิบสองใช่ไหมคะ อ่ะ ก็ไม่ต้องหาอะไรอีกแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเลขมันชนกันแล้วเนี่ยสามแล้วก็สี่จากนั้นก็ไม่ต้องหาแล้วก็คือจบแค่นี้ เวลาหา <coughs> หาเป็นคู่นะคะต่อไปสิบแปด หนึ่งก็คู่กับ สิบแปดใช่ไหมลูกอ่าถัดไปสอง สองคู่กับเก้า ถัดจากเลขสองคือเลขสาม สาม หก สามคู่กับหก อ่ะถัดจากสามมีเลขสี่กับเลขห้าก่อนจะถึงเลขหกนะก่อนจะถึงเลขหกมีเลขสี่กับเลขห้า สี่อะไรได้สิบแปดมีไหมท่องสูตรคูณสี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบไม่มีแสดงว่าสี่ข้ามถัดจากสี่ก็คือเลขห้า ห้าอะไรได้สิบแปด ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบอ่ะไม่มีข้ามถัดจากห้าก็คือเลขหกเนี่ยมาเจอเลขหกแล้วแสดงว่าไม่ต้องหาต่อจบแค่นี้ อ่าต่อไปมาดูคำว่าจำนวนนับที่หารสิบสองและสิบแปดลงตัวก็คือในสองบรรทัดเนี้ย ในสองบรรทัดเนี้ยมีอะไรบ้างที่หารทั้งสิบสองและสิบแปดลงตัวเริ่มที่หนึ่ง อ่ะก็ใส่หนึ่ง ถัดไปก็คือเลขสอง ใช่ไหมคะถัดไปก็คือเลข สาม มีอีกไหมสี่ สี่ตัวนี้มีแต่ตัวนี้ไม่มีหกอ่า ได้ มีอีกไหมลูก มีไหมสิบสอง สิบสองตัวนี้ไม่มีใช่ไหมคะเก้าตัวนี้ไม่มี สิบแปดตัวนี้ไม่มีโอเคจบมีแค่สี่ตัวเพราะฉะนั้นตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของสิบสองและสิบแปดก็คือ หนึ่ง สอง สาม และ หกแค่นี้ นะคะตัวหารร่วมก็คือที่มันหารลงตัวทั้งหมดหรือที่มันเป็นตัวประกอบของทั้งสิบสองและก็สิบแปดก็เราหามาก่อนหาตัวประกอบทั้งหมดมาก่อนแล้วมาดูว่ามีตัวไหนที่เหมือนกันบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวไปต่อนะคะเดี๋ยวดูตัวอย่างเพิ่ม อ่าหาตัวหารร่วมของยี่สิบสี่ สามสิบแล้วก็สี่สิบเมื่อกี้มันมีแค่สองจำนวนอันนี้เพิ่มมาเป็นสามจำนวนนะคะเราก็ไม่ต้องซีเรียสก็หาไปเรื่อยหาไปก่อนอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บนึงอ่า เริ่มที่ยี่สิบสี่ก่อนนะคะหนึ่ง หนึ่งก็คู่กับอะไรลูก ยี่สิบสี่มันจะมีคู่ของมันสอง สองอะไรได้ยี่สิบสี่ สอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่ก็คู่กับสิบสอง สามถัดจากเลขสองคือเลขสาม สามอะไรได้ยี่สิบสี่มีไหมสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ก็สามคู่กับแปดถูกไหมลูกอ่าถัดจากเลขสามคือเลขสี่ สี่อะไรได้ยี่สิบสี่ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่คู่กับ หกใช่ไหมคะถัดจากสี่ระหว่างสี่ไปถึงหกมีแค่เลขห้าเลขเดียวก็ดูแค่เลขห้าเลขเดียวห้าอะไรได้ยี่สิบสี่ไม่มีห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้าก็แสดงว่าหยุดไม่ต้องหาต่อเห็นไหมถ้าเราหาทีละคู่ทีละคู่แบบเนี้ยเราจะ หาได้เร็วกว่ามันจะลดขั้นตอนมาเป็นครึ่งต่อครึ่งเลยนะ อ่าดีกว่าเราหาไปทีละตัวหาไปทีละคู่แบบเนี้ยโอเค ต่อไปสามสิบ สามสิบก็เป็นหนึ่งคู่กับ สามสิบถูกไหมลูกใช่ไหมคะคู่มันต่อไปสอง สองก็คู่กับสิบห้า สาม สามอะไรได้สามสิบ สามสิบเป็นสามสิบ สี่ สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง สี่ข้ามถัดไปห้า ห้าอะไรได้สามสิบ ห้าหกสามสิบอ่ะจบแล้วเพราะว่าห้ากับหกชนกันแล้วไม่มีอะไรที่ต้องหาเพิ่มแล้วนะคะ อ่าถัดไป ถัดไปสี่สิบอ่าหนึ่งคู่กับ สี่สิบ ถัดไปสอง สองคู่กับยี่สิบ ถัดไปสาม สามอะไรได้ สี่สิบไม่มีถัดไปสี่ สี่คู่กับ สิบใช่ไหมคะสี่สิบเป็นสี่สิบถัดจากสี่คือห้า ห้าอะไรได้สี่สิบ ห้าแปด อ่าห้าแปดสี่สิบถัดจากระหว่างเลขห้าจนถึงเลขแปด มีเลขหกกับเลขเจ็ดอยู่หกอะไรได้สี่สิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หกไม่ได้ข้ามไปเป็นเจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสองก็ไม่ได้แล้วก็ถึงแปดจบไม่ต้องหาต่อ เนี่ย วิธีหาเป็นคู่คือหาแบบเนี้ย มันจะได้ตัวเลขเรียงกันและเราไม่สับสนด้วยแล้วเราก็ใช้เวลาในการหาน้อยลงด้วยนะคะ อ่าต่อไปจำนวนนับที่หารทั้งยี่สิบสี่ สามสิบแล้วก็สี่สิบลงตัวมีอะไรบ้างก็มีอย่างน้อยเลยต้องมีหนึ่งใช่ไหมอ่าหนึ่งก็ใส่หนึ่งลงไป ต่อไปมีอะไรอีกมีสอง อ่าก็ใส่สองลงไปสาม สามมีแค่สองตัวแต่ตัวนี้ไม่มีสามแสดงว่าสามเราต้องใส่ไหม ไม่ใส่นะคะอ่าสี่มีแค่สองตัวแต่ตัวนี้ไม่มีสี่ก็ไม่ใส่ ต่อไปห้ามีแค่สองตัวตัวนี้ไม่มีห้าก็ไม่ใส่หกมีแค่สองตัวตัวนี้ไม่มีหกไม่ใส่ แปดมีแค่สองตัวตัวตรงกลางไม่มีแปดไม่ใส่ก็คือถ้าไม่มีครบทุกทุกสามจำนวนอ่ะก็คือไม่เอานะเออไม่ใช่ว่ามีสองตัวก็ใส่มามีตัวเดียวก็ใส่มาไม่ใช่นะก็คือต้องมีทั้งสามถ้ามีแล้วต้องมีทั้งสามตัวเหมือนหนึ่งเนี่ยตัวนี้ก็มีหนึ่งตัวนี้ก็มีหนึ่งตัวนี้ก็มีหนึ่งอ่ะโอเคได้อันนี้มีสองมีสองมีสองโอเคได้ แต่นี้มีสามมีสามแต่นี้ไม่มีสามก็คือไม่ได้นะคะต้องมีทั้งสามจำนวนอ่ะดูอีกซิมีไหมสิบกับสิบแต่ตัวนี้ไม่มีสิบอ่ะไม่ได้ ไม่มีแล้วอ่ามีแค่หนึ่งกับสอง เห็นไหมดังนั้นตัวหารร่วมของยี่สิบสี่ สามสิบแล้วก็สี่สิบก็มีแค่หนึ่งกับสองเราตอบหนึ่ง และ สอง จบ โอเคไหมคะอันนี้คือตัวหารร่วมก็คือมีอะไรบ้างที่เหมือนกันอ่ะเออมีอะไรที่ที่มันหาลงตัวเหมือนกันหรือตัวประกอบเหมือนกันแบบนั้นอ่ะที่เราเรียนมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหนูต้องแม่นเรื่องของการหาตัวหารหรือการหาตัวประกอบของจำนวนนับแต่ละจำนวน ถ้าหาไม่ได้ก็จะจะได้คำตอบออกมาไม่ได้นะคะเดี๋ยวต้องลองดูนะคะลองไปทบทวนคลิปเก่า Ep หนึ่ง กับ Ep สอง Ep สอง จะอยู่ในต้น อี พี คุณครูทบทวนไว้แล้วนะคะลองกลับไปดูอีกรอบนะอ่าโอเคไปต่อนะคะ อ่ามาต่อนะคะเดี๋ยวเจอกับตัวหารร่วมมากแล้วเพิ่มคำว่ามากมานะคะเมื่อกี้ตัวหารร่วมเฉยๆอันนี้ตัวหารร่วมมากเป็นยังไงก็คือตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุดอ่าก็คือน้องต้องหาตัวหารร่วมเป็นแล้วเราจะรู้ว่าตัวหารร่วมมากคือตัวไหนก็คือได้ตัวหารร่วมมาก่อนแล้วก็เลือกตัวที่เป็นยังไงลูกตัวที่มากที่สุดนะคะอ่าเรียกว่าตัวหารร่วมมากสัญลักษณ์ก็คือหอ หอหีบ จุดรอเรือจุดมอม้าจุดหรือที่เราเรียกว่าหอรมอนั่นเองนะคะเดี๋ยวต่อไปครูจะใช้คำว่าหอรมอนะไม่ใส่จุดนะอ่าเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราเข้าใจกันแบบนี้เนาะอ่าโอเคต่อไป หาหอรมอของหอรมอก็คือตัวหารร่วมมากเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะของสิบหก ยี่สิบแปดแล้วก็สามสิบหกขั้นตอนก็คือหนึ่งต้องหาจำนวนนับที่หารสิบหกหารสิบแปดหารสามสิบหกลงตัวก่อนหรือถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือหาตัวประกอบของสิบหกหาตัวประกอบของยี่สิบแปดแล้วก็หาตัวประกอบของสามสิบหกก่อนใช่ไหมคะขั้นตอนที่หนึ่งต่อไปขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สองก็คือหาตัวหารร่วมของมันก่อนว่ามีตัวไหนบ้างที่เป็นตัวประกอบร่วมหรือเป็นตัวหารร่วมของสิบหก ยี่สิบแปดแล้วก็สามสิบหก จากนั้นค่อยหาตัวหารร่วมมากก็คือเอาตัวที่มากที่สุดมาตอบ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งงง อ่ะเริ่มก่อนจำนวนนับที่หารสิบหกลงตัว จำนวนนับที่หารสิบหกลงตัวหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวประกอบของสิบหกนั่นเองนะคะ ก็มีหนึ่ง กับ สิบหก ต่อไปมีสอง สองอะไรได้สิบหก สอง แปด สิบหกใช่ไหมคะถัดไปก็คือสาม สามอะไรได้สิบหกมีไหมสาม ห้า สิบห้าไม่มีใช่ไหมคะถัดไปก็คือเลขสี่ สี่ สี่ สิบหกก็จบที่สี่ สี่ สี่ สิบหกนี้ระหว่างสี่ถึง แปดก็มีเลขอะไรอยู่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ด ก็คือห้าไม่ได้ห้า ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ หกก็ไม่ได้หก สาม สิบแปด เจ็ดก็ไม่ได้เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็ตอบแค่นี้พอ จริงๆมันจบตั้งแต่คำว่าสี่ สี่ สิบหกเลยนะสี่ชนกับสี่แล้วไม่ไม่มีแล้วนะที่จริงนะแต่ว่าทำให้ดูว่าระหว่างสี่ถึงแปดยังมีเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเราก็พิจารณาสามตัวเนี้ยว่าหารสิบหกลงตัวไหมเอาไปหารสิบหกลงตัวไหมใช่ไหมคะถ้าไม่ลงตัวก็ข้ามไปเลย ยี่สิบแปดก็มีหนึ่งกับ ยี่สิบแปด ถัดจากเลขหนึ่งคือสอง สองลงตัวอยู่แล้วเป็นจำนวนคู่สองกับสิบสี่ สองคู่กับสิบสี่ถัดจากเลขสองก็คือเลขสาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบไม่มี สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ดอ่า สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ถัดไปจากเลขสี่จนไปถึงเลขเจ็ดมีเลขอะไรอยู่ เลขห้ากับเลขหกก็ไปพิจารณาที่ห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบอ่ะไม่ใช่ ถัดไปคือเลขหก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบอ่ะไม่มีก็จบนะคะ ถัดไปสามสิบหกก็มีหนึ่ง กับสามสิบหก ถัดจากเลขหนึ่งก็คือเลขสองเป็นจำนวนคู่ลงท้ายด้วยหกเป็นคู่มีอยู่แล้วสองกับสิบแปด ต่อไปสาม สามคู่กับอะไร สามสิบสองเป็นสามสิบหกอ่าถัดจากเลขสามก็คือเลขสี่ สี่อะไรได้สามสิบหก สี่ เก้า สี่เนาะเออ สี่กับเก้า มีอีกไหมระหว่างสี่จนถึง เก้าก็มีเลขห้า หก เจ็ด แปด ห้าไม่ได้อยู่แล้วหก หกอ่าหก หกแสดงว่าจบที่หก หก หกโอเค ต่อไปจำนวนนับที่หาร สิบหก ยี่สิบแปดแล้วก็สามสิบหกลงตัวอันนี้ก็คือต้องมีเหมือนกันทั้งกี่จำนวน ทั้งสามจำนวนก็คือหารลงตัวทั้งสิบหก ยี่สิบแปดแล้วก็สามสิบหกมีเลขอะไรบ้างลูกเลขหนึ่ง อ่าใส่หนึ่งไปก่อน เลขสอง อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนสองข้อเมื่อกี้เลยนะหาเหมือนกันก่อน เลขสองเลขสาม สามได้ไหมสามมีแค่ตัวเดียวสองตัวข้างบนไม่มีโอเคเลขสี่ เลขสี่ โอเคมีไหมลูกมีอีกไหมคะไม่มีแล้วก็แสดงว่า ตัวหารร่วมตัวหารร่วมก่อนนะเอาตัวหารร่วมก่อนของสิบหก ยี่สิบแปดแล้วก็สามสิบหกก็คือหนึ่ง สองและ สี่ อ่าต่อไปตัวหารร่วมมากตัวหารร่วมมากหรือหอรอมให้เอามาจากบรรทัดนี้เอามาจากบรรทัดนี้นะคะ แต่เอาตัวที่เป็นยังไงคะเอาตัวที่มากที่สุดข้อนี้มากที่สุดคือเลขอะไร มีหนึ่งมีสองมีสี่มากที่สุดคือสี่เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมมากหรือหอรอมของสิบหก ยี่สิบแปดแล้วก็สามสิบหกก็คือสี่ข้อนี้ตอบ สี่ งงไหมเอ่ย อ่าไม่งงนะมันใช้ความรู้หลายเรื่องก็คือหนึ่งก็คือหาจำนวนนับที่หารลงตัวหรือหาตัวประกอบเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องได้เลยก็คือการหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับครูย้ำอีกรอบนะต้องหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับได้ สองหาตัวหารร่วมก็คือหาว่าตัวไหนที่หารลงตัวทั้งทั้งสามจำนวนถ้าเขาให้มาสองจำนวนก็คือจำนวนที่หารลงตัวทั้งสองจำนวน ถ้าเขาให้มาสามจำนวนก็คือจำนวนที่หารลงตัวทั้งสามจำนวนถ้าเขาให้มาสี่ตัวล่ะก็คือตัวที่หารลงตัวทั้งสี่จำนวนนั่นคือตัวหารร่วมคือต้องมีเหมือนกันเหมือนข้อนี้ก็มีหนึ่ง หนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่งอ่ะเหมือนกันได้ ได้ โอเคไหมครูจะพยายามไปช้าๆนะถ้าเราฟังไม่ทันกดหยุดแล้วก็ย้อนดูใหม่นะคะเดี๋ยวครูพยายามพูดช้าๆสองสองสองได้มาสอง สี่สี่สี่ได้มาเป็นสี่ เนี่ยคือตัวหารร่วมก็คือต้องมีเหมือนกันทุกจำนวนต้องหารลงตัวทุกจำนวน ตัวอื่นที่มีไม่เหมือนกันก็คือหารหารลงตัวแค่แค่บางจำนวนอ่ะอาจจะมีแค่สองจำนวนหนึ่งจำนวนแบบเนี้ยแต่ไม่ครบทุกจำนวนเราจะไม่เอามา เหมือนแปด แปดหารลงตัวแค่สิบหกแต่ในเนี้ยในช่องเนี้ย ช่องนี้ไม่มีแปดเราก็ไม่เอาแบบเนี้ยก็คือมันต้องมีเหมือนกันหมดเราถึงจะเรียกว่าตัวหารร่วมอ่ะพอได้ตัวหารร่วมมาปุ๊บตัวหารร่วมมากคืออะไรก็ไปดูจากตัวหารร่วมนั่นแหละแต่เราเอาตัวที่เป็นยังไง ตัวที่มากที่สุดมาตอบนั่นก็คือตัวหารร่วมมากหรือหอรอมอ โอเคไหม ได้ใช่ไหมโอเคไม่งงเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปต่อดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่าหาหอรอมอของสิบหก ยี่สิบสี่แล้วก็สามสิบสองนะคะสิบหกเมื่อกี้หามาแล้ว อาจจะกลับ <laughs> ย้อนกลับไปดูก็ได้นะอ่าหรือใครที่แบบ แม่นแล้วครูหนู เซียนแล้วค่ะ <laughs> หนึ่งกับสิบหก สองกับแปด สามไม่ได้สี่กับสี่ สี่ สี่ สิบหกอ่ะห่างกันเกินไปไม่เป็นไรเอาแค่นี้โอเคยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เราหายัง เหมือนจะคุ้นๆนะ ไม่เป็นไรหาหาต่อไป หนึ่งคู่กับยี่สิบสี่เนี่ยคู่แรกเลยก็คือหนึ่งกับตัวมันเองใช่ไหม ต่อไปเป็นเลขคู่เลขสองชัวร์ๆอยู่แล้วสองกับสิบสองได้ยี่สิบสี่ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สามกับแปด ท่องสูตรคูณอันนี้ลูกถ้าท่องสูตรคูณได้ก็โอเคมันจะง่ายเลยมันจะง่าย อ่าต่อไปถัดจากเลขสามก็คือเลขสี่ สี่ หก สี่ หกโอเคถัดจากสี่ สี่แล้วก็ห้า ห้าไม่มีแล้วก็หกเลยโอเคจบ สามสิบสอง หนึ่งกับ สามสิบสอง สองกับ สิบหกเนาะใช่ไหมโอเค สาม สามสิบเป็นสามสิบไม่ได้สี่ สี่อะไรได้สามสิบสอง สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง สี่คู่กับแปด โอเคถัดจากเลขสี่คือเลขห้าไม่ได้ห้าจะได้แค่ศูนย์กับห้าคิดง่ายๆข้ามไปเลย หก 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 สามสิบหก หก ห้า สามสิบโอเคไม่ได้เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามห้าไม่ได้โอเคไม่มีแล้วมีแค่นี้นะคะ ต่อไปจำนวนนับที่หารทั้งสิบหก ยี่สิบสี่แล้วก็สามสิบสองลงตัวมีอะไรบ้างที่เหมือนกันนะอ๋อเหมือนกัน ไม่เหมือนไม่เอานะ มีหนึ่ง มีสอง ใช่ไหม มีสี่ อ่า หมดยัง มีอีกไหมแปด โอเค ไม่มีแล้วนะอันนี้มีสิบหกกับสิบหกแต่ตัวนี้ไม่มีสิบหกก็ไม่เอา โอเค ตัวหารร่วมก็คือเอามาจากบรรทัดเนี้ยบรรทัดข้างบน หนึ่ง สอง สี่และ แปดต่อไปตัวหารร่วมมากก็คือเอาตัวที่เป็นยังไงลูกเอาตัวที่ มากที่สุดโอเคเก่งมากมากที่สุดคือเลข เลขแปดโอเคแล้วก็แปดมาตอบเลยเพราะฉะนั้นหอรมอของสิบหก ยี่สิบสี่แล้วก็สามสิบสองก็คือแปด น้ำลายไหล ตอบแปดโอเค ได้ไหมเอ่ยได้ไหมคะได้อยู่แล้วเนาะโอเคสู้ๆค่ะน่าจะจบแล้วอ่ะดู อ่าโอเคจบแล้วนะคะ ก็ภาระงานเหมือนเดิมขอแค่สองหน้าพอสั่งไม่เยอะนะสิบสี่กับสิบหกเหมือนเดิมนะคะลอกจากแบบฝึกหัดทำลงในสมุดกันนะคะ แล้วก็ส่งงานให้ตรงเวลาด้วยโอเคบ๊ายบาย เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสู้ๆค่ะ